สวัสดีครับ สวัสดีนานาเนาะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ ที่เข้ามา รับชม เป็นกำลังใจให้ช่องของโจอีสานบ้านนาครับผม เมื่อนี้ก็สิพาออกหมายยามมื้อคืนคือเก่าครับผมเนาะก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับนานาสุขุสุขคนเนาะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ก็มาลุ้นมาติดตามนำกันเนาะครับ สิพาหาเลาะยิงปลายามมื้อคืนคือเก่าครับผม ก็หมายเก่าหมายเดิมนี่แหละ เนาะครับเนาะ หมายปลาบัวเนี่ยครับ ก็บ่รู้ว่าสิพ้อปลาบ่เนาะมื้อนี้ก็ ล่มเนาะครับ อีกอย่างหนึ่งก็น้ำมันขุ่นครับผม น้ำบ่ทันได้ขึ้นอยู่ครับ น้ำแห้งลง เนาะ หลังจากฝนหยุดไปหลายมื้อโอ้ปลาคอครับ บ่ได้ขึ้นยางครับนั่นน่ะโอ้เสียดายเลย ปลาคอ ลงไปแล้ว ขึ้นยางก่อนครับ เมื่อกี้บ่ได้ขึ้นยางไว้ ใส่ง่ายมันเนาะลอยลงไปแล้วครับผม ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันใหม่ครับผม ฝน ทิ้งช่วงไป หลายมื้อแล้วครับผม บ่ตกเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม ว่าสิได้ยิงปลาบ่ สำหรับคืนมื้อนี้เนาะ ก็สิพาย่าง เลาะหาน้ำตื้นๆนี่แหละครับผม โอ้ย ปลาบ่ถืก โอ้ยเอียงวะ ลูกดอกผมขาดครับ นี่ โอ้เสียดาย นี่ทะลุครับผมแต่ว่า อาจจะลูกดอกขาดเนาะ ผมบ่ได้เบิ่งลายมือเลยครับเบิ่งเนี่ย โอ้ยพลาดจนได้ โคตรเสียดายเลยครับนายๆเอ้ยมึงเนี่ย เชือกรุดจากลูกดอกครับมันขาดเนาะ เสียดายเลยตัวบักง่ายเลยเกือบเป็นโลไปเลยครับ ยังวะ บาทแรก เทื่อแรกยิ่งปลาใหญ่กับพลาดไปแล้วครับผม สาวว่าใจเย็นแล้วนะเมื่อกี้นี่ ผิดพลาดครับผม หาพ่อบ่เหลือลูกดอกบาด โอ้ปลาคอตัวบักใหญ่นึง ซาใจเย็นแล้วครับผมน้ำตื้นๆนึงเนาะ ค่อยๆย่างแล้วก็ เมื่อกี้น่าจะทะลุครับ โอ้คือสิบ่พอมันอีกดอกบาน ลูกดอกก็คือสิบ่เห็นดอกครับผม โอ้ยอยู่นี่แหม่ยิ่งอยู่นี่แหม่ น่าจะบ่เห็นแล้วล่ะลูกดอกก็ได้ ว่ามันไอ้จมมุดลงไปในขี้โคลนเนาะ คือสิบ่พอครับ คอตัวใหญ่เลย ผิดพลาดแล้วครับผม บ่พออีหลีครับ โอ้ เอาไหมครับท่านนายครับ ดอกแรกก็พลาดเลยครับผม คอครับคอ โอ้ย ใส่ นอนคู่กันเนาะเมื่อกี้นี่ <laughs> ว่าสิยิงสองได้ตัวเดียวครับ แต่ยังดีที่ถือเนาะใส่งามเลยครับแม่นายครับ เลือกเอาครับผม ยิงเอาตัวใหญ่ก่อนเนาะนี่ครับผม โอ้ปากเขาคู่ครับนอนคู่กันเลย โอ้มันห่างกันไปหน่อยนึงเนาะครับ เสียดายเสียดายอยู่ ครับผมเป็นยังครับได้ตัวใหญ่เนาะ ก็ยิงเอาตัวใหญ่ก่อนครับนี่ครับผม มา มันมาแล้วครับผม อีกตัวหนึ่งแลนไปทางหลังนี่แหละ กำลังนอนคู่กันเลยครับ แลนมาทางนี้ครับ รู้ว่าจะเห็นบ่ เห็นแต่ฟองอากาศ พ่อว่า เอามันๆนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ครับนานาตัวงามเลยครับผม โดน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 ตัวใหญ่ครับผม ใส่งามเลยครับ ใจวุ้ โอ้ตัวงามเลยครับผม โอ้นี่ครับนานาครับอ้วนตุ๊บเลยครับตัวนี้ครับ มันๆครับผม เก็บปลาก่อนครับนานาครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ไปลุ้นกันต่อครับนานาครับ ตัวบัวใหญ่ครับนานาครับไปแล้ว คอเนาะ เสียดายตัวแรกนะครับ ลูกดอกขาดจากเชือกเนาะ ก็เลยหลุด ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันไหมครับผม ก็ปลาคอหน่อยครับ ตัวใหญ่เนาะ ที่เห็นหลังแวบๆปลาค่อครับโอ้ไปใส่ไว้แท้ โอ้ย อยู่ในป่าต้นทูบเนาะ หายซ้ำ มันมีหม่องหลบ แค่มุดลงใส่บาด เห็นแตะหลัง พู้นครับ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ไปพู้นแล้วครับ นั่นนะครับ ยิงมั่ว เอาโดน อู้ โดนครับผม ยิงมั่วถืกอีก เฮ้ย เห็นแต่คลื่นน้ำเนาะครับ ยิงนำก้นเลย ถืกเสย เฮ้ย ปลาค่อน้อย ตัวบ่ใหญ่ครับผม เอาฟลุก ก็ถือว่าฟลุกครับผม โอ้ย มื้อนี้ฟลุกแล้ว ก็ตัวบ่ใหญ่เนาะ เห็นแต่ไอ้คลื่นน้ำครับ นี่ครับ นั่นน่ะ ลูกฟลุกครับ <laughs> ลูกฟลุกครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม แต่ว่าตัวอยู่นี่น่าจะตัวใหญ่อยู่เนาะ ตัวที่แรกครับ เห็นแต่หลังก็น่าจะตัวใหญ่ แต่ว่าเข้าป่าไปแล้ว แต่ตัวนี้มันอยู่พุ้นครับ เห็นแต่คลื่นน้ำ ก็เลยยิงนำก้นลองเบิ่งเนาะ ฟลุกถืกครับ ออกครับนั่นน่ะ ปลาค่อครับ ใส่งามอยู่เนาะ โดน โดนครับผม เข้ากลางลำเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับเข้ากลางลำเลยครับผม ขออนุญาตเก็บปลาครับนี่ครับใส่งามๆสวยๆเลยครับผม คอครับ ไปซ้ำ ตัวงามเลยครับเมื่อกี้ โอ้น้ำสึกน้ำขุ่นอีกครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นบ่ โอ้ยน่าจะบ่เห็นเนาะ โอ้งามเลยเมื่อกี้นี่น้ำขุ่น หายจ่อยแล้วป่ะ กำลังสิยิงพอดีครับ <laughs> ไปซ้ำครับผม เสียดายเลย ลีลาโพด <laughs> บ่ได้ยิงซ้ำ ข้าจะเปิดกล้องครับนั่นน่ะ <laughs> บ่ได้ยิงซ้ำไปมา ไปลุ้นกันไหมครับ ปลาสลิดครับ ถือบ่ <laughs> มันหันหลังให้พอดี โอ้ยว่าบ่ถืออีก มันหันหลังให้เนาะ บ่ได้หันข้างครับบ่ถือซ้ำตัวงามนะเมื่อกี้นี่ฟ้าวพดครับ นี่ลอยมานี่แล้ว เตาครับผม ท่านดอก <coughs> ตัวงามเนาะเข้าปลาแหน่ซ้ำ ลอยเข้ามานี่แหละ มันน่าจะเห็น <laughs> หกโพด แหน่มันหนาโพดครับผม โอ้ยปากกา ตัวบ่ใหญ่เนาะนึกว่าปลาสลิด เอานานาครับ สำหรับผลงานคืนมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งนำกันครับผม ก็ถือว่าบ่แห้วเนาะครับ ก็เสียดายตัวแรกครับผม น่าจะเกือบโลเนาะ เพราะว่าเชือกไอ้มันขาดออกจากลูกดอกเนาะครับ ลูกดอกก็ได้หายไป <laughs> เสียดายครับตัวแรกเนาะ นี่มาเบิ่งผลงานครับ นี่ครับผม โอ้ ก็ได้สี่แต้มครับผม ปลาค่อมีแต่ไซส์งามๆเลยเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากผลงานนะครับผม สำหรับคืนมื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของโจอีสานบ้านนาแหน่เด้อครับ นานาสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม สำหรับคืนมื้อนี้ก็บ่แห้วครับผม นี่ครับ ไซส์งามๆเลยครับผม ปลาค่ออ้วนตุ๊บเลยครับ และคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคืนมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม